สนับสนุนโดย ล่องสู่สายน้ำแห่งความสุขสัมผัสทุกความประทับใจกับเรือแกรนด์เพิร์ล
คุณหลวงพี่ดามาลมเสียนพี่จอนะ ตายแล้วคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยากรู้นะคะว่าแนมกรีดการอะไรนะคะเรื่องราวมันอัดแน่นจริงๆสำหรับดาราเดลี่ฉบับใหม่ของเรานี้นะคะนี่มีแฟชั่นของเหล่าคนบันเทิงเดี๋ยวนี้เขาจี๊ดจ๊าดสุดบรรเจิดจริงๆนะคะอยากรู้นะคะต้องไปหาเล่มใหม่ฉันรู้ว่าเลดี้กาก้าดูเสื้อผ้าจี๊ดจ๊าดไหมล่ะเรื่องราวสำหรับเล่มนี้นะคะข่าวบันเทิงของเราแซ่บจริงๆอยากให้ไปซื้ออ่านกันนะคะสำหรับ Dara Daily ของเราวางแผงแล้วนะจ๊ะ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ร้านหนังสือทุกแผงเลยนะคะพี่ดาว อ่ะว่าแล้วเข้าช่วงที่ สอง ของ E-news by daradaily ค่ะคุณผู้ชมใครที่ยังไม่ได้ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะทักทายกันได้ สี่ สอง สอง หนึ่ง แปด สาม เก้านะทักทายมานิดนึงเหงาเปล่าเปลี่ยวเหลือเกินนะคะ on Saturday นะจ๊ะอ้าว่าแล้วนะคะคุณผู้ชมตั้งหน้าตั้งตารอใช่ไหมคะว่าช่วงที่สองเราวันนี้จะมีอะไรสกู๊ปอะไรอะไรแซ่บๆเด็ดๆของเหล่าคนบันเทิงนะคะแน่นอนค่ะแต่วันนี้ขอพูดถึงเรื่องราวเรื่องนี้ก่อนค่ะก่อนที่จะเข้าประเด็นนะคะเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่ม คนจีนนะคะวัยสิบเจ็ดปีเขามีชื่อว่าเจิ้งเสี่ยวนะคะที่ต้องพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าเขา
油管的那个洞，
เป็นคนที่ตัดสินใจขายไตของตัวเองคุณผู้
然后这是刀疤。
小郑是安徽淮山人，今年才上高一。
ชมขายไตขายไตทำไมคุณจะบอกขายไตทำไม
如今他左侧肚子可以看到缝针的痕迹，
มันมีประเด็นค่ะเพราะว่าการขายไตครั้งนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขานำเงินมาซื้อ iPad ที่เขาอยากได้มากที่สุดนั่นเอง
一个肾没了，而这一切。
เอาเงินไปซื้อ iPad ขายไตไปซื้อ iPad โอเคนะคะคือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาอยากได้
在上网的时候，有
iPad สองมากๆเลยแล้วผมก็ไม่มีเงิน
卖肾中介就发信息来说卖一个肾可以给我两万块。
พอดีผมเนี่ยเห็นโฆษณาต้องการไตด่วนนะในอินเทอร์เน็ตผมจึงไม่รีรอนะ
小郑瞒着父母亲，在中介的安排下来到了郴州。
ซึ่งหลังจากที่เด็กหนุ่มคนนี้เขาขายไตนะคะไม่เกินประมาณสักสามวันเนี่ยเขาได้เงินสด
有三个自称卖肾中介的人带着小郑去郴州第一人民医院做全面检测。
มาประมาณสองหมื่น หยวน
四月二十八号，小郑做了换肾手术，三天后，小郑就被带出了医院。
ก็เก้าหมื่นสามพันบาทนะแล้วเขาก็ไปซื้ออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม ไปซื้อ iPad สองไปซื้อ iPhone ไปซื้อของ entertain
他得到了换肾的两万两千元钱，
ตัวเอง
立刻回到安徽
ขายไตซื้อ iPad ซื้อ iPhone เลิศเนาะเด็กสมัยนี้อารมณ์เสียอะจนกระทั่งค่ะเรื่องมันแดงขึ้นเพราะว่าแม่ของเขาเนี่ยก็สงสัยว่าเอ้ยลูกเขาเนี่ยไป
老家。可是，一回家，妈妈就发现了破绽。
回家还是带了笔记本电脑，
ซื้อพวกแบบของอุปกรณ์สื่อสารแบบนี้ได้ไงเพราะว่าจริงๆเนี่ยทางบ้านเขาก็ไม่มีเงิน
还带了一个苹果手机，
ฐานะค่อนข้างน้อยล่าสุดนะคุณแม่พอถามปุ๊บเนี่ยเด็กหนุ่มคนนี้ก็ต้องเปิดเผยความจริงพร้อมทั้งแบบ
哪有这么多钱呀？他特无奈的情况下才给我们说的。他说就是他把肾卖了。
คือเปิดรอยผ่าตัดอะข้างหลังมันมีรอยผ่าตัดแบบแบบไตอยู่ข้างหลังแม่ก็
油管的那个洞，然后这是刀疤。
小郑是安徽淮山人，今年才上高一。
ตกใจนะคะพอบอกว่าเรื่องราวปุ๊บก็กลายเป็นว่าเอ้ย
如今他左侧肚子可以看到缝针的痕迹，
ทำไมคือมันกลายเป็นประเด็นนะมันเป็นประเด็นขึ้นมาว่าทำไมเด็กเด็กสมัยนี้
一个肾没了，而这一切。
คืออยากได้ของแบบต่างๆถึงขั้นสามารถที่จะแลกเอาชีวิตหรืออุปกรณ์ในร่างกายของตัวเองเนี่ยมาซื้อเพียงแค่ว่าอุปกรณ์สื่อสารนะคุณผู้ชมแหนมก็เลยหยิบเอามาเป็นประเด็นเลยค่ะเพราะว่าเราเนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงเราก็ต้องไปสอบถามเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนเราก็จะเห็นเราคนบันเทิงหยิบ iPad ขึ้นมาหยิบ iPhone ขึ้นมา ต้องไปสอบถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเหล่าคนบันเทิงเขาคิดเห็นยังไงสำหรับอุปกรณ์สื่อสารเทคโนโลยีทั้งหลายแหละไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad บี บี ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยสำคัญต่อชีวิตประจำวันของเขาหรือเปล่านะคะถ้าอยากรู้นะคะเราไปฟังสกู๊ปจากเหล่าคนบันเทิงพูดถึงเรื่องราวเทคโนโลยีสื่อสารว่าสำคัญกับชีวิตประจำวันเขาหรือเปล่าค่ะ
อวัยวะหายากกว่า iPad แล้วก็ชีวิตเราสำคัญกว่า อย่างที่ข่าวที่บอกว่าเอาเอาปอดไปขายแลกกับ iPad ยิปโซว่ามันสุดโต่งเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีปอดหรือว่าเราไม่คงไม่อยู่ใน iPad ได้นาน คือบางทีเราต้องชั่งอะค่ะ อะไรที่เป็น in trend อะไรที่ไม่นั้นเราคือยิปโซเข้าใจความอยากได้ ความอาจจะเป็นความกดดันทางสังคมอะไรเงี้ยว่าทุกคนต้องมีแต่ว่า บางทีเราต้องเอาตัวเองให้อยู่นะ เรียนรู้ว่าอะไรที่สำคัญกับเราจริงๆยิปโซเชื่อว่า ชีวิตนี้มีเรื่องสนุกกว่าการใช้เทคโนโลยีเหมือนคนอื่นอีกเยอะค่ะ การใช้ได้เป็นข้อดีเป็นผลพลอยได้ แต่ว่าอย่าให้มันมาเป็นอันดับหนึ่งของชีวิตเลย
ก็ที่จริงถ้าเราไม่ไม่ได้สำคัญในการใช้อะไรมาตรงนั้น เพราะว่าพวกเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันมีอะไรให้ใช้ข้างในเยอะมากๆ ซึ่ง ซึ่งบางคนเนี่ยใช้ก็อาจจะยังแบบใช้ไม่หมดเลย เพราะว่ามันมันใช้การได้เยอะมากๆ ซึ่งส่วนมากเราก็ดูแค่ดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็สามารถไปซื้อรุ่นที่แบบ ถูกๆ ซื้อใช้ได้อย่างเงี้ยมันก็เหมือนกันครับผม
มันทำให้ชีวิตของเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แต่นั่นหมายถึงการสิ้นเปลืองเงินทองโดยใช่เหตุก็เพิ่มมากขึ้นด้วย เพราะว่ามันจะมักจะมีรุ่นใหม่ๆ ของเก่าก็ตกราคาเร็วมากอะนะคะ ตกเร็วมากอะนะคะ เลยเหมือนกับว่าถ้าจะซื้อจริงๆ ขอให้คิดให้ดี แล้วของขอแบบเอาที่ใช้ให้ทน แล้วก็ที่จำเป็นต่อการใช้จริงๆ คุณซื้อของแพงมาก็จริง แต่คุณแค่โทรเข้าโทรออก มันไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ ดังนั้นขอที่มันคุ้มค่ากับเงินที่คุณลงทุนไปดีกว่า
คือความสำคัญนี้ก็คงไม่หรอกครับ ความสำคัญมันไม่มันมันมันเกินสิ่งที่เราต้องการ อย่างเช่นอ่ะ iPhone นี่ แค่ชื่อก็รู้แล้วครับ โทรศัพท์ เราใช้โทรอย่างเดียวก็พอ แต่คือมันอาจจะมีกิมมิคเพิ่มมากขึ้น มีแอปพลิเคชันเข้ามากขึ้น คือการเล่นเกมแก้เซ็ง เราจะได้ไม่ต้องพกเกมไปด้วย ถ้าเกิดใครที่เป็นคนติดเกม หรือว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบท่องอินเทอร์เน็ต อาจจะไม่ต้องพกคอมหรือโน้ตบุ๊กไปตามที่ที่เราไปทำงานหรือว่าที่ที่เราไปเที่ยวอะไรประมาณนี้ คือมันทำให้สะดวกขึ้นครับ แต่มันไม่ใช่อุปกรณ์จำเป็นครับ เพราะฉะนั้นเราใช้สิ่งที่เราที่จำเป็นดีกว่าครับ ถ้าเกิดเราทรัพยากรไม่พอเราไม่มีเงินซื้อ เราจะไปซื้อทำไมเพื่อให้เดือดร้อนตัวเราเองแล้วอีกอย่าง พอเราซื้อมาปุ๊บมันไม่ใช่ว่าซื้อปุ๊บเรามาใช้ได้ตลอดชีวิต มันมีค่าใช้จ่ายต่อเนื่องอีกต่างหาก มันนำต่อยอดเรื่องการใช้จ่าย ยิ่งทรัพย์ไม่พอ ยังไงก็ยิ่งเดือดร้อนตัวเองเข้าไปอีกก็เพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนนะครับ พออยู่พอกินพอครับผม
จริงๆก็มีความสำคัญนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความสำคัญที่ว่ามันจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขขึ้น แต่ว่าอาจจะทำให้สะดวกขึ้น แต่บางทีผมว่ามันก็เป็นภาระได้เหมือนกันครับ <laughs> การที่แบบว่าเราจะต้องเอาอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งนะฮะแล้วไปขายเพื่อที่จะนำเงินมาซื้อ ของเหล่านี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ เป็นการฟุ่มเฟือยด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคืออวัยวะของเราเนี่ยมันแทนไม่ได้ แต่ iPad หรือ iPhone หรือว่าจะเป็นเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไงมันก็มีมีแทนได้นะครับ คือถ้าเราไม่มีแล้วเราก็สื่อสารทางอื่นได้นะครับ หรือว่าจะใช้ทำงาน ใช้ใช้ระบบอื่นได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องไปใช้คอมพิวเตอร์หรืออะไรฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมว่ามันไม่คุ้มนะครับการที่เราจะเสียปอดไปหนึ่งข้างนะเพื่อจะแลกกับคอมพิวเตอร์นะสองสามเครื่องเนี่ยผมว่ามันไม่คุ้มเลยยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะทดแทนกันได้ครับก็อยากจะบอกนะน้องๆเยาวชนนะครับคือถ้าเกิดว่าคิดจะทำอะไรอย่างนี้นะครับหรือแม้แต่จะไปไปทำงานบางอย่างที่ที่มันไม่ไม่คุ้มกับการที่เราต้องเสียไปเนี่ย กับสิ่งที่เราต้องแลกมานะครับคือเทคโนโลยีเนี่ยผมว่ามันไม่คุ้มครับยังไงเราอยู่อย่างที่เรามีเนี่ยนะฮะให้เราพอใจในสิ่งที่เรามีดีกว่าครับก็อยากให้ทุกคนคิดอย่างนี้นะครับ
ถ้าถามคนรุ่นผมมันไม่จำเป็นเลยฮะ ผม ผมไม่มีความจำเป็นต้องใช้ของพวกนี้เลย ใช้ก็ดีไม่มีก็ไม่ตายฮะแต่ว่ามันเป็นของรุ่นใหม่ที่มันมันเกิดมาพร้อมกับเด็กรุ่นใหม่นะฮะมันก็เกิดมายุคเขามันก็เหมือนสมัยเราเราก็ฟังซาเบ้าทั้งวันนะฮะเราก็ดูวิดีโอเทปทั้งวันผมว่ามันเป็นเรื่องของยุคสมัยฮะก็ต้องเข้าใจครับ
แล้วถ้าแล้วถ้าคนที่แบบไม่มีแต่จะอยากได้นะนาเน็กจะบอกอะไรเขาไหม
อ่า
ไม่มีอะแต่อยากได้อะ
คือ เราควรจะอยากได้ในสิ่งที่เรามีปัญญาฮะ
ขอขอบคุณนะคะทุกความคิดเห็นของเหล่าคนบันเทิงด้วยนะคะอ่ะพูดถึงประเด็นกันนิดนึงบางคนก็บอกว่าจำเป็นบางคนก็บอกว่ายามว่างบางคนก็บอกว่าเออมันไม่เหมาะสมอ่ะถ้าพูดถึงโดยส่วนตัวแนมดีกว่านะคะคือจริงๆแล้วในอุปกรณ์สื่อสารในปัจจุบันปัจจุบันนะคะก็จำเป็นมากเช่นโทรศัพท์ก็เป็นเรื่องปกติแต่หลายๆคนวัยรุ่นสมัยนี้นะคะเหมือนเขาเรียกว่าอยากที่จะอินเทรนด์อยากจะมีเหมือนเพื่อนอยากจะตามคนนู้นอยากจะตามคนนี้ถึงขั้นเลือกที่จะใช้วิธีผิดๆอย่างเช่นขายไต หรือคนบางคนเลือกที่จะขายบางอย่างเพื่อแลกบางอย่างเช่นกระเป๋ารองเท้าอะไรอย่างนี้นะผู้ชมบางครั้งมันก็ไม่เหมาะสมหรือว่าเราควรจะกลับมาคิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะคะอย่างเช่นเราเป็นแค่วัยรุ่นเราใช้กระเป๋าราคาแค่นี้เราใช้โทรศัพท์แบบนี้เราก็ทำให้ชีวิตเรามีความสุขแล้วสิ่งที่เราต้องโฟกัสอย่างเช่นการงานการเรียนนะคะถ้าคุณมีงานทำที่ดีคุณมีการเรียนที่ดีคุณก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นมาอย่างแน่นอนและปัจจุบันอยากจะฝากถึงผู้ปกครองด้วยนะคะเขาเรียกว่าแนะนำสอนลูกหลานนิดนึงดีกว่าว่าบางบางเด็กบางคนตัวเล็กนิดเดียวเองนะคะยังไม่เหมาะสมที่ใช้อุปกรณ์อะไรที่มันทันสมัยจนเกินไปหรือมันยังไม่เหมาะกับอายุการใช้งานของเขาแม้กระทั่งตัวแนมเองเงี้ยยังใช้ไม่ถึงกับประสิทธิภาพของมันเลยด้วยซ้ำนะหรือว่าอยากจะฝากถึงวัยรุ่นทุกคนนะคะอย่าใช้วิธีที่ผิดๆนำมาแลกเพื่อสิ่งเพื่อแค่อุปกรณ์สื่อสารที่มันไม่ได้มีความจำเป็นต่อร่างกายของเรานั่นเองหรือชีวิตประจำวันของเรา อย่างนี้ดีกว่าอยู่แบบนี้ดีกว่านะในหลวงของเรานะเคยสอนว่าให้อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะและชีวิตของเราจะมีความสุขแน่นอนถ้าหลายๆคนนะคะไม่รู้จักคำว่าพอท้ายที่สุดนะคุณจะรู้จักคำว่าหนี้สินและคุณก็จะเกิดความเดือดร้อนในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะฝากไว้ด้วยนะคะคนไทยของเราอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะในหลวงทรงรักเราแล้วเราก็รักในหลวงอยู่แบบพอเพียงกันนะคะโอ้ตายแล้วเมามอยมากมายนั่นเองนะคะเดี๋ยวพักแป๊บนึงดีกว่านะจ๊ะช่วงหน้าค่ะมีภาพยนตร์ที่น่าสนใจมากมาอัปเดตจะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามนะคะ
ขอขอบคุณเรือแกลนเพร์ล